Good morning ยามเช้าพี่น้องเอาล่ะ ตอนนี้เขาอยู่ หน้าวัด ไปส่งก๋วยเตี๋ยวมา รถน้ำมันเบิด ตาย รถน้ำมันเบิด แต่ว่าเมื่อกี้พอดีวิวขี่รถผ่านมานะก็เลยให้วิวไปซื้อน้ำมันมาให้ ยืนถ่ายจะข้าว โอ้ยไปส่งก๋วยเตี๋ยวอยู่หมู่บ้านตรงขามมาพูนพี่น้อง เออหมู่บ้านตรงขาม ให้ถ่ายจะข้าว เราเตือนหัว พี่น้องเอ้ย อยู่ตอนนี้อยู่หน้าวัดบ้านบ้านค่อยเอง มาแล้วน้ำมันข่อยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเตียกหัว <laughs> ดีนะที่มึงตามมา เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ เดี๋ยวขอเก็บเงินทีหลังเด้อ
เออ มึงเอาไปส่งหลานขาเด้อ
เออเออ thank you
เออ เอาดีนะมึงกดกันมา
เออ thank you thank you เดี๋ยวกูเอาเงินให้
ถามกูเลยว่ามึงก็บ่จูงถาม
ดนอยู่ ว่ากับบดนดอก ไปแล้วก๋วยเตี๋ยวอิ่มพี่น้อง เราจะจ้างญาญ่าล้างถ้วยกันนะคะ จ้างญาญ่าล้างถ้วยดูดิ โอ้ย โอ้ กลุ่มเป็นตะปวดหลังแต่เนาะ
หัว
อ่ะไปล้างถ้วยซะนะ
ไม่ล้าง
ฮะเอา
ไม่ล้างไม่ล้าง
เอา ไม่ล้างเหรอ ว้ายตายแล้ว มันไม่ใช่หน้าที่เธอเหรอ
ล้าง
ทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะ งั้นหักหัวคิวเธอไม่ล้างเอาไปแบงค์เดียว รอบนี้ไปแค่นี้ก่อนอาทิตย์หน้าเอาใหม่
ดูที่กันมันจะออก อะไร
ไม่ถ้าไม่ล้างถ้วยก็เอาไปแบงค์เดียว ไปล้างถ้วยซะนะ
โน
เอาไป
กายยัง
อ่ะ
กายยัง
ค่าล้างถ้วย ซ้ำนี่ละ อัตผมหลังจากที่เฮา ติดข้างค่าน้ำมัน นะจ๊ะเฮาเสีย ไปเอาค่าน้ำมันไปให้เพื่อนวิว ไปไปกันเลย ไป ถ้าเบิ่งเด้อมื้อนี้ลูกอยู่บ่ เดี๋ยวรอรถมา เราจะไปดูว่าลูกอยู่บ้านไหม เขาสิแล่นหับเฮาบ่ ไอ้ โอ้ร้านร้านค้าหลายเด้บ้านเนี่ยร้านข่อยบ้านใหญ่เด้ เฮ้ยบ่ทันปิดบ่ทันปิด โอ้ย
พอดีเลยเพลงไง
สวัสดีจ้าทุกคน
เพลงพอดีเลย
เบอร์ อีหยังล่ะพ่อเลย
ฝากเนี่ย
อีหยัง
อ๋อกูฝากเนี่ย
ฝากหยังอะ
มึงสิเมื่อหรอบ่
กูฮอตมาอีสิเมื่อล่ะบ่
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็มาพบกันกับ
โอ้ ย
ผิงผิงช้างผักซิมนะคะโอ้ไม่ใช่
โอ้เจ็บคอเลย
ผิงผิง
เออ
ช้างส่วนซิม
เอียกอะ
ฝากไปพ่ออย่าไป
นะคะ
เฮ็ดแนวนั่นเฮ็ด
ฝากหยังก่อน
ฝากไปพ่อ
นี่นะคะ
โอ้เอามา
เออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ็ดสัตว์เอา
พบกัน อ่า
ไปยัง
พบกันอีกแล้วจ้ะ
อาชาเขียวปันใส่ไข่มุกน้ำแข็งนึง
เออเออ
มาได้ใส่ลูก
พบกันอีกนะจ๊ะกับผิงผิงช้างชวนชิม
เบอร์
นั่นล่ะอยู่หน้ารถ
เสื้อก็ยังไม่ได้มันเป็นตาจม
มาวันที่สิบลูก
มันเป็นตาจมปะเนี่ย
โอ้ยอย่าจมให้แม่ผิงไหล
ก็วันนี้วันที่สิบ
ส่งวันที่สิบ
วันไหน
ก็ส่งวันที่สิบใช่ไหมแล้วนับไปอีกกี่วันล่ะเขาจะมาส่งนะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่เท่าไหร่เก้า ส่งวันที่สิบก็สิบเอ็ดสิบสองนู่นน่ะสิบวันที่สิบสองนะมันมา
ไหนบอกว่าส่ง ไหนบอกว่าส่งวันที่สิบ
ส่งวันที่สิบแต่มาส่งเราวันที่สิบสองไง
ลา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 จ้าตอแหลจังเลย
ใช่จ้ะ วันที่สิบสองนะ
อืม
อือเหรอ
จ้า
โอเค ทำอะไรวันนี้นะมันไม่เห็นหน้า
วันนี้นะคะไปเล่นกับพี่พิวันค่ะพี่พิวันมา
เหรอทั้งวันเลยเหรอคะ
ใช่
เบอร์ เอาเหล่าปันนะ
เราบ้านมาจ้ะ
เอ้
เหล่าปัน
โอเค
ยเนาะได้เรานั่น
ฮะ
ไปซื้อมาเลยนี่
ฮะ
เร็ว
เอาค่าน้ำมันน้ำเด้อ
ๆอ่ะ อันใด
<laughs> น้ำมันมือเศร้านี่
ไอ้รถคันนี้
ค่าน้ำมันนะจ๊ะรวมกัน
มึงจะมาถ่ายทำไม
<laughs> เป็นอย่างไรเอา
กูยังไม่คล้องเลย
มาดาม
โอ้ย บาสิเดปาสนาสิเดเป็นมาดามกับ
อนาคตมาดามเด้อพี่น้อง
ดับฝันหามือ
หามือ เหลือความถูกต้องบ่
ไปต่อลำบาก
<laughs> ต่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพูดออกสื่อไม่ได้นะบิง
ลำบากใจบ่ อุ้ยออกสื่อไม่ได้นะอ๋อลืมลืมโอ้เราขอโทษเราขอโทษพลอยเขาสั่งอะไร
เราจะดูไม่ดีแล้ว มึงเนี่ย สั่งน้ำแข็งใส่
เดี๋ยว ปั้นให้ โอ้เออไม่เสียละลายได้แถวห้องพลอย
เมื่อไปเขากวนมาเด็กบ่
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้เออ
เนาะเมื่อเราจังสิได้คุยกัน
เออโอเคโอเคกูบอกว่าสิอยู่นี่ได้ล่ะ
บ่
เออ
โอ้กะจักสิมาเห็นอย่างนอกจากโอ้
โอ้
สิไปใจ
ตันนายเนาะ
อย่างอะ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะ
ตลาดไฟ
แม่นบลูก
ใจ
รีวิวรีวิวร้านนี้เนี่ยอีหยังแซ่บสุดลูก
ถูกต้อง
ร้านนั้นนั่นล่ะร้านนั้น
เอิมก็จะเป็น
โลกอรุณนะ
ชาเย็นชาเขียวเผือกกาแฟ
เออร้านเจ๊ก็ปิดไว้หาโมง
โกโก้
ใบ
โกโก้ไม่โกโก้ไม่ไม่
เอามาแซ่ไว้ที่ล่ะ
โกโก้ไม่อร่อย
ขม
โอ้
กาแฟ
กาแฟอร่อยเลยลูก
yes ชาเย็น yes
โอ้ รีวิวนะลูกอันไหนแซ่บสุด
แซ่บสุดเหรอคะ
ใช่ค่ะ พูดนะพูดนะพูดนะโอ้พูดนะโอ้ โอ้ยนายลูกกูเด้
ชา เย็น
ชาเย็นแซ่บสุดบ่ลูก
โอ้เอาใหม่เอาใหม่
โอ้จำจำพุดพุงเอาบ่ลูก โอ้พูดนะ
อ้าวหน่อย
พึ่ม พึ่ม
เผือกบ่ลูก
ได้รับอิสระ
นี่เรามา
แคนตาลูปค่ะแคนตาลูปแคนตาลูป
ไปน้ำกันก็ไปพวกไปพวกเมื่อบ่
เอาเป็นชาเขียวบ่
บแมนแคนตาลูป
โอ้ นอกกระดังถ่าไปหอดหมองได้
ปั่น
ไม่เอาไป
แอปบอยูแล้วพี่น้องคนนี้แอปบอยู ล่าสุดเป็นลูกค้าได้พี่น้องแต่ว่าสิได้
ส่งของ
สิได้ไปส่งให้อัน
เขากับสิแปลกใจไหมเขากับสิ
แม่ค้าบัดนั้นเออเอาคือสิว่าเด้เนาะ
เอ้าคือเด็มทิ้งคือเด็มมาส่ง
เออ ขวมอย่าว่ากูเด้
อ่าเออบ่เป็นหยังอยู่ในถุง
เออ โอเค
อืม ชาเขียวก็คือ
ไป ชาเขียวปั่นเด้อใส่โอริโอ แบบ ดูดีนะอืมชาเขียวโอริโอไปได้
อันพ่อแม่พี่น้องสามสิบบาทอยากได้นั่นอยากได้นี่
สามสิบบาทอยู่ใส่สามสิบห้า
อุ้ย บอก
<laughs> ยายา
คือก๋วยจับมึงเศร้าบาทนั่นแหละ
อืม
บอก
ปาดนะครับพี่โป้ ฟ้ากระบอกปิดให้บ่คุ้ม
บอกกู
บ่คุ้ม
มาพอดีกินได้หรอ
บ่นี่กินปีโป้ก็ได้จังได๋กูก็ได้ถอดให้เอา
อ๋อมันกระดงมันกระดูดขึ้นได้ยุปีโปเอาอันนี้ซักเอา
บ่ แล้วสิปิดให้หยัง
เอาเนาะ
เอออะ
เดี๋ยวก็ว่าเสียเงินตั้งสามสิบห้าบาทบ่ได้ฮอดปาก
เออบ่ได้ฟ้าโอ้เอาให้คุ้มเออจังซี่นะมันจะคือของเขาซื้อเขาขายนะ
เออ
ไปเมื่อบัดนี้เฮา ไม่ได้เอาหรอไปไปส่งกันเด้อ
นี่สันนาย
โอเคป่ะ หมดแล้วครับหลับไปในตรงทาง
กูบ่รับคำถาม
<laughs> เอาบ่รับอีกบ่
บอก
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย